Oh boy.
สวัสดีค่ะ มิวนะคะ นักกายภาพบำบัดจาก Trustme สหคลินิกค่ะ วันนี้นะคะ มิวมีท่าบริหารสำหรับคนที่เป็นเส้นเลือดขอดนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่เป็นก็สามารถบริหารเพื่อป้องกันโรคเส้นเลือดขอดได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ติ้ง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 อาการนะคะ ในช่วงแรกๆเนาะจะไม่ค่อยมีอาการใดๆค่ะ แต่เมื่อสังเกตดูแล้วจะเห็นเส้นเลือดโป่งหรือพองนูนขึ้นมานะคะ บางรายอาจจะรู้สึกเมื่อยล้า ปวดกล้ามเนื้อ จะปวดเมื่ออยู่ในท่าเดิมซ้ำๆเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เช่นเดินหรือนั่งค่ะ สาเหตุของการเกิดเส้นเลือดขอดที่ขานะคะ เกิดจากการเสื่อมประสิทธิภาพของลิ้นเนาะที่มีอยู่ในหลอดเลือดดำของขาค่ะ ทำให้การไหลเวียนของเลือดดำเสียไป เกิดการคั่งค้างของเลือดดำในหลอดเลือด ส่งผลทำให้หลอดเลือดอะค่ะ เกิดการหดตัวและเกิดการโปร่งพองและขดขึ้นมาค่ะ วิธีการป้องกันการเกิดเส้นเลือดขอดนะคะ ข้อแรกเลยเนาะก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่ในอิริยาบถซ้ำๆนะคะ เช่นยืนนานๆหรือนั่งนานๆค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อผ้าที่มีการรัดรูปนะคะ เช่นกางเกงหรือว่าถุงน่องที่รัดมากๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้การไหลเวียนของเลือดบริเวณขาค่ะ ไหลเวียนได้ไม่ดีค่ะ ข้อที่สามนะคะ ในผู้หญิงก็คืองดการใส่รองเท้าส้นสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆค่ะ และข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยเฉพาะการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าการเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อขาค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดบริเวณขาค่ะ ไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ท่ากระดกข้อเท้าขึ้นลงนะคะ ท่านี้เนาะ ท่าเริ่มต้นจะเป็นนั่งบนเก้าอี้แบบนี้นะคะ จากนั้นยืดตัวตรง และเหยียดขาทั้งสองข้างไปทางด้านหน้าค่ะ จากนั้นกระดกเท้าขึ้นลงช้าๆ สลับกันนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยเพิ่มการบีบตัวของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นค่ะ ท่าต่อมานะคะจะเป็นท่ายืนเขย่งสลับกับการยืนด้วยส้นเท้าค่ะ ท่านี้เราจะทำการเขย่งปลายเท้าแล้วก็ยืนด้วยส้นเท้าสลับกันไปมานะคะ ท่านี้เนาะจะช่วยให้ระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนการขยับเท้าและยืดเส้นไปในตัวนะคะ ทำให้หลอดเลือดดำที่ผิดปกติที่เป็นสาเหตุของอาการเส้นเลือดขอดที่ขาค่ะดีขึ้น ท่าต่อไปนะคะจะเป็นนั่งเหยียดขาหมุนข้อเท้าเป็นวงกลมค่ะ โดยท่าเริ่มต้นเนาะจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้แบบนี้นะคะ จากนั้นเหยียดขาไปทางด้านหน้านะคะ และวาดเท้าเป็นวงกลมเนาะ เราจะมีการหมุนสองแบบนะคะ ก็คือหมุนตามเข็มและทวนเข็มค่ะ ค่อยๆหมุนช้าๆนะคะ ท่าต่อมานะคะจะเป็นท่าเหยียดขาร่วมกับการงอเข่าค่ะ โดยท่าเริ่มต้นนะคะจะเป็นท่านั่งบนเก้าอี้แบบนั้นเนาะ จากนั้นเหยียดขาตรงไปทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆงอเข่ากลับมาค่ะ โดยที่เท้าไม่ติดพื้น ทำสลับไปมาช้าๆ และท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นนอนยกขาชิดกำแพงให้ขาอยู่เหนือศีรษะนะคะ นั่นก็คือท่านี้เนาะ เราจะทำการยกขาขึ้นชิดกำแพงนะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่ากายบริหารที่มิวให้ไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ แนะนำทุกคนนะคะทำอย่างสม่ำเสมอเนาะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ สำหรับวันนี้มิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ทรัสต์มี เชื่อใจ ใส่ใจ ดูแลคุณ